<coughs> สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับทุกคน สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ ดูหน้าผมดีกว่า คุยกับ FC นะครับโอ้ย คุยกับ FC ครับ นี่ วันนี้ MR.ZOOZOO จะไปช่วยเหลือ คนนะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ ไปช่วยเหลือน้องก็หน่อยครับพอดีน้องก็เดือดร้อนครับ ขับรถไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยว ผมไปช่วยเหลือน้องก็หน่อยครับพอดีน้องก็เดือดร้อนน้องก็เดือดร้อนครับ ผมเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะครับ ชอบทำบุญนะครับชอบทำบุญ เผื่อชาติหน้าอาจจะ <laughs> ไม่อาภัพ เรื่อง ความรักกับเขาบ้าง <laughs> เอ้ย ตอนนี้ครับตอนนี้สงขลาฝนตกนะครับวันนี้สงขลาฝนตกนะครับ สงขลาฝนตกนะครับวันนี้ นี่ใส่เสื้อสีน้ำตาลมาเลยครับ เดี๋ยวก็จะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้โอ้MR.ZOOZOO จะไปช่วยเหลือน้องเขาหน่อยครับ สงสารน้องครับ น้องเขาก็เป็น FC ของ MR.ZOOZOO คนหนึ่งนะครับ ผม ขับ ไปช่วยเหลือน้องเขาหน่อยครับ แล้วก็จะไป ทำธุระนิดหน่อยนะครับวันนี้โอ้ยวันนี้งานรัดตัวเลยครับวันนี้โอ้ยว่าติด ทำธุระนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง EP ที่19เนี่ยครับ ฝาก Subscribe ไว้เลยนะครับ เตรียมพร้อมครับวันนี้ รอดูกันนะครับว่าMR.ZOOZOO จะไปบินที่ไหนนะครับ EP ที่19นะครับ ที่ไมค์ครับที่ไมค์ครับมา Subscribe ไว้ได้นะครับ นี่ครับ ขับรถ ชิวๆครับขับรถชิวๆครับมาคุยกันบ้างครับ เดี๋ยวจะห่างเหินกันไปครับคุยกันบ้างครับ ช่องของผม บินโดรนนะครับเป็นช่องบินโดรนนะครับบินโดรนตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ภายในจังหวัดสงขลานะครับตอนนี้ผมบินอยู่ แต่ อีกไม่นานหรอกครับผมก็จะบินจังหวัดอื่นนะครับ จังหวัดอื่นแน่นอนครับ เก็บ detail ไปเรื่อยๆครับรายละเอียดจังหวัดอื่นครับ ผมบินไปเรื่อยๆครับ นี่มีจังหวัดในฝันอยู่แล้วตอนนี้ที่จะไปนะครับ ที่จะไปนะครับ ทักทายครับทักทายครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ ไป ช่วยเหลือน้องเขาครับวันนี้ ไปช่วยเหลือน้องเขาครับ พอดีน้องเขารถน้องเขาน้ำท่วมครับ ผมก็เลยต้องไปช่วยน้องเขาหน่อยครับ ขอบคุณมากเลยครับที่ทักทายมาขอบคุณมากเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ก็ขับรถกัน อีกไม่นานหรอกครับก็ถึงแล้วครับอีกไม่นานหรอกครับ ไปดูกันได้ครับที่ เหล่าบรรดา EP ที่ผมบินไว้ครับ ผมจะบินแบบเน้นภาพแบบ อลังการหน่อยนะครับ ผมไม่บินเร็วๆนะครับผมจะบินแบบช้าๆนะครับ เน้นภาพแบบอลังการหน่อยนะครับไปดูกันได้ครับตอนนี้อยู่ที่ EP ที่18นะครับ ตอนนั้นผมบินไว้หาดใหญ่น้ำไม่ท่วมนะครับหาดใหญ่น้ำยังไม่ท่วมนะครับ เป็นหาดใหญ่ Beautiful นะครับ ถ่ายรูปคู่กับน้องก็คนหนึ่งครับน้องก็คนหนึ่งครับ หน้าปกอะครับหน้าปกถ่ายรูปคู่กับน้องก็คนหนึ่งครับ เหล่าบรรดานางฟ้าของผมที่กด Subscribe ให้ผม น่ารักน่ารักทั้งนั้นครับ ทุกคนนิสัยดีหมดครับทุกคนดีนิสัยดีหมดครับน่ารักทุกคนนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับไปดูกันได้ครับน่ารักทุกคนครับเหล่าบรรดานางฟ้าที่ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะอะไรแบบนี้ครับน่ารักทุกคนครับไปดูกันได้ครับ แต่ผมไม่ได้ใช้ฟรีๆนะครับผมมีค่าตัวให้น้องเขากันให้น้องเขาทุกคนนะครับ ผมไม่อยากพูดเองครับเพราะเสียงผมมันไม่หวานนี่ครับ <laughs> เสียงผมมันไม่หวานนะครับ ผมไม่อยากพูดเองอะครับ ให้น้องเขาพูดให้ดีกว่า ใช่ไหมครับ เสียงผมมันไม่หวานไงครับเสียงผมมัน ออกจะแบบ ดุๆสักหน่อยครับ ถ้าให้ผมพูด ฝากกดไลค์ด้วยครับอ๋อใครมันไม่น่าฟังครับผมว่ามันไม่น่าฟัง ก็ให้น้องเขามา พูดให้ดีกว่า น่ารักน่ารักทั้งนั้นครับ บรรดานางฟ้าน่ารักน่ารักทั้งนั้นครับ ผมมีค่าตัวให้นะครับไม่ใช่ผมให้ผมไม่ใช่ผมใช้ฟรีน้องก็ฟรีๆนะครับ ผมมีค่าตัวให้นะครับ ไปดูกันได้ครับไปดูกันได้ครับ ตั้งแต่ EP ที่1จนถึง EP ที่18อะครับบินโดรน เมื่อก่อนช่องผมเป็นช่องปั่นจักรยานนะครับเป็นช่องปั่นจักรยาน จักรยานก็มีให้ดูอยู่นะครับก็ยังมีผม ใส่เป็น playlist ไว้ให้ดูได้หมดนะครับไปดูกันได้จักรยานก็หยุดอยู่ที่ EP ที่21นะครับ จักรยานนะ ก็หยุดอยู่ที่ EP ที่21นะครับ ผมตอนนั้นผมหลงรักจักรยานที่ ยี่ห้อที่ชื่อว่า Bianchi ครับ Bianchi ผมหลงรักจักรยานยี่ห้อนั้นแหละครับตอนนั้น จักรยานที่ ยี่ห้อ Bianchi ครับ เป็นจักรยานสายพันธุ์อิตาลีนะครับ เป็นจักรยานนางฟ้านะครับ คันที่ผมขับอยู่ครับ เป็นรุ่นที่ฟังโก้แพริชติ ฉลองแชมป์ให้กับฟังโก้แพริชตินะครับ ผลิต ถ้าผมจำไม่ผิดก็100คันครับ100คันให้กับฟังโก้แพริชตินะครับ100 คันครับ เป็นตัวฉลองแชมป์ครับเมื่อปี2012นะครับ คันที่ผมขับอยู่ครับ ผมรักมากเลยครับคันนั้นเมื่อก่อนผมรักมากเลยครับผมนอนกอดโอ้โฮผมรักมากเลยครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อมาแบบใหม่ๆตั้งแต่2022ครับ ผมก็ ประกอบนู่นประกอบนี่ครับ แต่มันดันเป็นเฟรมของ Franco Pellizotti ครับ จริงๆครับ ก็มูลค่าก็ตอนนี้ก็ผมไม่รู้ว่ากี่บาทนะครับแต่ถ้าไปขายร้านเศษเหล็กอะ3,000ได้ผมว่า <laughs> แต่ผมไม่ขายหรอกครับโอ้โฮไม่ขายหรอกครับจักรยานคันนั้นมันเป็นจักรยานนางฟ้าครับ ก็มีนางฟ้ามาปั่นให้ผมอยู่3 EP นะครับไปดูกันได้ครับEP ที่1นางฟ้าคนนั้นก็เขา ชื่อว่าน้องบัวครับน้องบัวก็เคยทำงานบริษัทเดียวกับผมเนี่ยครับก็ขอช่วยน้องเขาปั่นให้ครับ ก็น่ารักดีครับ EP ที่2ก็ เป็นน้องแตงนะครับน้องแตง น้องแตงก็น่ารักดีครับ เป็นว่าที่ด็อกเตอร์นะครับ ตอนนี้ทำงานเป็นว่าที่ด็อกเตอร์ครับทำงานทหารเรือนะครับตอนนี้ ไม่ธรรมดาทั้งนั้นนะครับ ส่วนคนที่สามก็เป็น ผู้จัดการ บริษัท ประกันชีวิตแห่งหนึ่งครับ3 EP ครับได้ทำแค่3 EP ครับให้นางฟ้ามาปั่นนะครับ ตอนนั้นน่ะ ให้เหล่าบรรดานางฟ้าที่น่ารักน่ารักอะน่ารักในมุมของผมนะครับ คนอื่นอาจจะมองว่าธรรมดาก็ได้ครับเพราะคนเรามันใส่แว่นคนละเบอร์ครับ แต่ ผมว่าน่ารักของผมอะครับ ผมก็ให้มาปั่นนะครับ ผมว่าน่ารักของผมอะครับคือ ก็ไปดูกันได้ก็เข้าไปดูกันได้ครับตั้งแต่ EP ที่ จะมาปั่นแล้วเจอจุดๆๆนะครับ ผมตั้งไว้ใน playlist ครับชื่อว่าจะมาปั่นแล้วเจอจุดๆๆEP ที่1 EP ที่2 EP ที่3ครับ น่ารักทั้งนั้นนะครับ ผมบอกไว้น่ารักทั้งนั้นนะครับ โดยเฉพาะนางฟ้าที่ชื่อว่า น้องแตงอะครับเขาเป็นคนที่น่ารักมากครับน่ารักมาก น้องแตงนี่อยู่กับผมตั้งแต่ผมเปิดช่องใหม่ๆเลยครับ คอย support ผมทุกอย่าง เป็นผู้หญิงที่น่ารักมากขยันครับขยัน ก็คุยกันไปเรื่อยครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณ ควนหินนะครับควนหิน ก็ขับรถต่อไปครับ แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายผมก็จะมี ไป งานเขาครับไปงานของพี่เขาคนหนึ่งครับ ไปงานของพี่เขาคนหนึ่งครับ แล้วก็ จะไป บิน ที่ใหม่ครับ <laughs> ฝาก Subscribe ไว้ได้นะครับ รอชมนะครับ EP ที่19 EP ที่19ครับ ทิ้งทวนครับทิ้งทวน ปี 2025 แล้วปี 2026 ก็เข้า EP ที่ 20 รับรอง ไม่เหมือนเดิมครับ เดี๋ยว MR.ZOOZOO จะบินไม่เหมือนเดิมครับ ไม่เหมือนเดิมครับไม่เหมือนเดิม แน่นอนครับ เพราะคนเรามันก็ต้องมีการพัฒนา ขึ้นไปแต่ละปีแต่ละปีใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าหยุดอยู่ที่เดิมครับ ใครมันจะไปดูใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับท่านผู้ชมว่าจริงไหมครับ มันก็ต้องพัฒนาขึ้นไปครับ พัฒนาช่องขึ้นไปครับ คือก็ นี้ก็ ตอนนี้ก็หยุดอยู่ที่ EP ที่18นะครับเดี๋ยว EP ที่19เดี๋ยวผมจะไป เก็บรายละเอียดวันนี้ครับ เก็บรายละเอียดวันนี้ครับ แล้วก็จะมา นำมา ตรงมาตัดแต่งอะไรทรงเครื่องให้เรียบร้อยครับแล้วก็น่าจะออก เร็วสุดนะครับเดี๋ยวน่าจะออกให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าไม่ได้ ออก EP ที่10หยุด EP ที่18อยู่เป็นเดือนแล้วครับ วิดีโอยาวนะครับวิดีโอยาว แต่ คลิป short ผมลงทุกวันนะครับคลิป short ไปดูได้ครับคลิป short ผมลงทุกวันนะครับคลิป short ก็รักษาเรตติ้งไว้ครับเรตติ้งรักษาเรตติ้งไว้ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะหายหมดครับ <laughs> เดี๋ยว FC จะหายหมดนะครับไม่อะไรช่องนี้เงียบจังเอ้ยอยู่เดี๋ยวผุดเดี๋ยวโผล่อะไรแบบนี้ครับมันไม่ได้มันไม่ได้ เดี๋ยวผุดเดี๋ยวโผล่คือมันไม่ได้คือ แต่คลิปยาวผมก็จะไม่ค่อยได้ทำหรอกครับคลิปยาว เพราะมันต้องใช้เวลานะครับคลิปยาวมันต้องใช้เวลา นั่งตัดตรงตัดแต่งอะไรโอ้ยไม่ใช่ ง่ายๆนะครับไม่ใช่ง่ายๆครับ ทำง่ายๆก็ได้ครับ <laughs> ถ้าจะทำแบบง่ายๆก็ได้ครับแต่ว่ามันไม่สวยครับ คือบินมาถึงก็ลงเลยเอ้าใครมันจะไปดูบินแบบนั้นโอ้จริงไหมครับท่านผู้ชมว่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมเป็นคนที่ตั้งใจนะครับตั้งใจทำอะไรผมตั้งใจหมดเลยครับ ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับ ใจผมอะถ้าตั้งใจทำอะไรอะถ้าว่ามี100อะผมให้110ไปเลยครับผม ผมเป็นคนที่ตั้งใจนะครับตั้งใจ อยากจะ อยากจะมี ผู้หญิงข้างกายสักคนครับตอนนี้ <laughs> แต่ยังหาไม่ได้ครับยังหาไม่ได้ ยังหาไม่ได้ครับ ยังหาไม่ได้ครับเป็นผู้ชายที่เหงามากเลยครับตอนนี้โอ้ มีพร้อมทุกอย่างครับยกเว้นเรื่องความรักครับ <laughs> ไม่รู้ทำไมผมไม่รู้กันหรือว่าชาติที่แล้วผมไปทำอะไรกับผู้หญิงไว้เยอะ ชาตินี้ก็เลย โดนแกล้งยังไงก็ไม่รู้ครับผมว่า เกี่ยวเรื่องความรักนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้อะไรหรอกครับ คือ มีแฟนผมก็มีคนเดียวครับผมก็รักเดียวใจเดียวครับผมทุ่มเทนะครับเวลามีแฟนผมเคยมีแฟนนะครับเคยมีแฟน ผมก็ทุ่มให้เขาแบบสุดตัวครับโอ้โฮแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเลยครับตอนนั้นคือมันเป็นความผิดของผม เพราะผมบ้างานครับตอนนั้น <laughs> ต่อครับต่อครับพอดี น้องเขา โทรมาครับโทรมา ว่า พี่สู้ถึงไหนแล้วคะ <chuckles> เห็นหรือเปล่าโอ้ คนเราถ้าทำดีอะ ถ้าทำดีอะความดีมันก็ ตอบแทนเราเองอะครับทำดีไม่ต้องหวังผลประโยชน์ครับ อยู่ที่ว่าเขาจะตอบแทนเราเมื่อไหร่ครับความดี แต่ถ้าทำกรรมไว้อะครับโอ้โฮรับรองติดจรวดครับ ตอนนี้อะเวรกรรมมันติดจรวดนะครับ อืม จริงครับเชื่อผมครับช่วงนี้เวรกรรมติดจรวดนะครับ ยุค 5G นะครับตอนนี้ <chuckles> ใครทำอะไรได้นั่นนะครับผมบอกไว้ เออ จริงไหมครับคุณผู้ชมว่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพราะคนอย่างผมอะทำแล้วคือผมไม่เคย อะไรกับใครนะครับผมไม่ได้ทำแบบอะไรกับใครนะครับ ถ้าทำให้เขาคือผมไม่ได้หวังอะไรจากใครนะครับ บางคนก็ว่าผมโง่ด้วยซ้ำ จริงๆ จริงๆครับเขาว่าผมโง่นะครับบางคน ตอนนี้ผมก็ได้เกษียณงานแล้วครับเกษียณงาน ในวัย38ปีครับ ที่เหลือก็กำไรชีวิตเลยครับผมก็ <chuckles> กำไรชีวิตเลยครับตอนนี้ไปไหนมาไหนก็ได้ครับโอ้ แต่ผมก็ยังทำงานอยู่ครับดิ้นรนทำงานอยู่ครับในการทำงานของผมอะผมก็ทำหมดอะครับ ผมถือว่าเป็นกำไรชีวิตนะครับทุกวันนี้เออ ผมไม่เครียดครับผมสบายๆครับในสไตล์MR.ZOOZOO ครับ อืม ตอนผมทำงานอะผมไม่ขาดไม่ลาเลยนะครับตอนผมทำงานอะโอ้คิดดูผมทำงาน ผมลาครั้งเดียวผมจำได้คือตอนแม่ผมไม่สบายแค่นั้นเลยครับ ผมทำงานผมไม่ลาเลยนะครับเออ คิดดูว่าผมเป็นคนบ้างานขนาดไหน รู้ทำไม ตอนนี้ก็ เนี่ยผมเที่ยวขับไปเรื่อยครับเวียนตอนนี้ก็หาดใหญ่สงขลาหาดใหญ่สงขลาเดี๋ยวจะไป งาน พี่เขาหน่อยครับ คือรู้จักกันมานานครับกับพี่คนนี้เขาก็นิสัยดีครับ นิสัยดีมากเลยครับ เริ่มต้นจากศูนย์เหมือนกันครับแต่ตอนนี้ก็เป็นเถ้าแก่แล้วโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ผม ยังง่วงนอนอยู่อีกครับผมเมื่อคืนก็ กว่าจะเสร็จงานก็ ตี 11แล้วครับ ตี 11กว่าจะได้นอนก็ เที่ยงคืนครึ่งแล้วครับ เที่ยงคืนครึ่งแล้วครับว่ากว่าจะได้นอนคือถามสารทุกข์สุข มัวแต่ ทำงานเนอะทำงานโอ้ย ตอนนี้ถ้าผมมีแฟนตอนนี้ก็น่าว่าแฟนก็ไม่เอาหรอกมั้งกับผม แฟนคงไม่เอาครับกับผม เป็นผู้ชายที่บ้างานครับบ้างาน แต่ก็ยังไม่ได้ลองดีนะครับ <laughs> ผมทำหมดเลยครับไม่ใช่วันๆหนึ่งผมขับรถไร้สาระนี่ครับผมทำหมดเลยครับ <laughs> มีอะไรผมทำหมดแหละครับตอนนี้คือ นี่ถ้าเปิด map Maxim เนี่ยถ้ามีเจอคนกงคนแก่อะไรแบบนี้ผมก็ให้ขึ้นฟรีนะครับผม จริงๆเนี่ยผมให้นั่งฟรีนะครับ ตอนนี้ map Maxim ของผมผมไม่ได้เปิด map เลยผมไม่ได้เปิดไว้เลยนะครับ ว่ารับงานด้านนอกอยู่ครับตอนนี้รับงานด้านนอกอยู่ครับ แต่ถ้าเปิดก็น่าจะไม่คุ้มหรอกครับตอนนี้คือ เพราะหาดใหญ่รถมันติดครับ รถมันติดแล้ว คนที่มีรถไฟฟ้าได้เปรียบนะครับตอนนี้ได้เปรียบนะครับในหาดใหญ่ จริงไหมครับท่านผู้ชมว่า ได้เปรียบนะครับ แต่ว่าหาดใหญ่เมื่อคืนน่ะที่ผมไลฟ์ไปเมื่อคืนน่ะโอ้โห แหล่งสถานบันเทิงอะไรเริ่มเปิดกันแล้วนะครับ มาเที่ยวกันได้ครับ เร็วมากเลยครับหาดใหญ่ตอนนี้เร่งบูรณะเมืองแบบเร็วมากเลยครับ ผมก็ขับรถกลับบ้านเมื่อคืนก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ร้าน ผับเทคอะไรต่างๆคือเปิดเกือบหมดแล้วนะครับ นี่อยู่แบบนี้ผมไม่กินเหล้านะครับผมไม่กินเหล้านะครับผมไม่กินเหล้า ผมไม่ทานเหล้านะครับเหล้ามันไม่ดีครับเหล้า มันไม่ดีครับผมไม่ทานเหล้ามันขมครับ คือคนเราเข้าสังคมไม่จำเป็นต้องวงเหล้าก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องวงเหล้าครับ จริงไหมครับท่านผู้ชมว่า เวลาผมนั่งกับเพื่อนผมทานน้ำโค้กหรอกผมทาน น้ำอัดลมหรอก จริงๆ ผมกินเหล้าไม่เป็นครับ เบียร์ผมพอจะกินบ้างแต่ผมไม่ชอบครับผมไม่ชอบ ถ้าผมกินแก้วเดียวผมเมาแล้วผมเมาแล้ว แล้วทุกสิ่งทุกแล้วผมพูดหมดแหละเวลาผมถ้าผมเมาผมพูดหมด <laughs> ผมเคยเพื่อนผมเคยลองแล้วผมพูดหมด เพราะคนเราอ่ะคือ เวลาเมาอ่ะเขาจะพูดอะไรเขาจะพูดความจริงหมดครับพูดแบบไม่รู้ตัวครับ จริงแต่พออีกวันนึงเขาก็รู้ตัวไงครับโอ้พูดไปได้ไง เพื่อนผมเคยลองมาแล้วนะครับ เพื่อนผมเคยลองกับผมเนี่ยครับมาแล้ว มอมเหล้าผม <laughs> รู้ว่าผมไม่กินเหล้าครับมันมอมเหล้าผมเอา ผสม ใส่ในน้ำโค้กให้ผมกินมันก็ไม่รู้สึกอะไรไงผมว่ากินทำไมผมเวียนหัวจังอะไรแบบนี้ เวียนหัวจัง เลยเดี๋ยวมันเอาเหล้าผสมในน้ำโค้ก ไอ้ผมกินเลยมันเมามันแกล้งผมอะไรพวกนี้ แล้วผมพูดหมด วันผมพูดหมดว่ารักใครมั่งอะไรมั่งผมพูดหมดตอนนั้น ตลกญาติ แต่มันก็ไม่มีอะไรเลย เขาว่า คนเราเวลาเมาอาจจะพูดหมดนะครับ เพื่อนผมนั่งหัวเราะตอนทุกวันนี้มันยังนั่ง แกล้งมันยังนั่งหยอกผมอยู่เลยนะครับ เขาว่าคนเมาให้สังเกตที่คนเมาเลย จริงไหมครับท่านผู้ชมว่า เนี่ย ถ้าให้ผมไปเที่ยวผับเที่ยวเธคอะผมไม่ค่อยจะชอบหรอกครับสไตล์แบบนั้นนะ อืม ให้ผมนั่งร้าน กลับบ้านอะผมขอชอบนั่งอยู่ บ้านดีกว่าครับแต่ถ้าไปเที่ยวก็ผมจะไปเที่ยวแบบ ที่สงบครับที่สงบ อืม ผมเป็นผู้ชายที่สันโดษนะครับ สันโดษ รักความสงบครับ เมื่อก่อนผมไปเที่ยวผมเที่ยวหลายที่นะครับผมไปเที่ยวพังงาผมไปเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลาน อา ไปเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลาน ไปเที่ยวพังงา โอ๊ยไปเยอะแยะครับเมื่อก่อน หลีเป๊ะผมก็ไปมาแล้วหลีเป๊ะเออ ไปกับแฟนผมเนี่ยครับเมื่อก่อนผมมีแต่ตอนนี้ผมได้เลิกกันแล้วครับกับแฟนผม อืม เลิกกันเพราะ เราไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะครับ อืมเราไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะครับ คือเวลาของเราสองคนมันไม่ balance กันนะครับ ผมรู้ผมคบมา20ปีเลยนะครับกับแฟนผมคนนั้นน่ะ 20ปีเลยนะครับเออ ผมยังจำวันแรกที่เจอเขาได้เลยครับเออผมยังจำวันแรกได้เลยครับที่เจอเขา ทำเอกสารตกอา ที่ สามแยกสำโรงอะรู้จักไหมครับสามแยกสำโรงสงขลา แล้วผมไปช่วยเก็บครับ แล้วผมก็ขอเบอร์โทรเลยครับผมก็ขอเบอร์โทรผมยังจำได้อีกนะครับ ปี2545ครับตอนนั้นเออ คิดดู ผมยังจำได้หมดเลยครับผมเป็นผู้ชายที่มั่นคงนะครับมั่นคงในความรักนะครับ ไม่นอกลู่นอกทางแน่นอนครับ ชีวิตของผมคือ อยู่แบบนี้ครับ วนเวียน ไปกับ ในแต่ละวันนะครับ ไปหาตังค์นะครับไม่ใช่วนเวียนแบบไร้สาระนะครับผมหาตังค์ไม่นั้นผมจะเอาอะไรกินนะครับเออ วนเวียนแบบไร้สาระมันไม่ได้เลยครับเออใช่ไหมครับท่านผู้ชม ไม่งั้นผมจะเอาอะไรกินนะครับ นี่ก็ใกล้ถึงบ้านน้องก็แล้วครับ อืม ใกล้จะถึงบ้านน้องก็แล้ว อ๋อ ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ขออนุญาต จบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็ลงไปช่วยเหลือน้องเขาหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ MR.ZOOZOO ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับ ขอบคุณครับสุขภาพแข็งแรงครับ